ยาย มาเฝ้าร้าน อุ้ย ทำไมหมามาเยี่ยมใส่ตรงนี้อ่ะ ไป ไป ไม่ไป ทิ้งเยอะ
เนี่ยอย่ามันกัดเอานะเป๋าอย่าไปทำมันบาป ไปเรียกยายแตงนู่นไป ดังๆสิเขาไม่ได้ยินหรอกหูเขาไม่ดีเขาแก่แล้วอะ
แม่ก็ยังไม่ได้แก่แม่ก็อยู่นี่ อย่าต้องว่า อ้าวทำไมไม่ได้ยินเนี่ย
เข็นไปใกล้ๆดิตรงใต้ต้นมะกอกน่ะ
ไปอีก
อืม
ยายไม่เรียกยายไม่ได้ ยายไม่ได้ยิน ยาย อ้าวยังนั่งอีก
บอกเรียกชื่อสิยายแตงกวา
อย่าต้องกว่า
ดังๆเขาไม่ได้ยินหรอก
อย่าต้องกว่า
จะให้ยายมาทำไมล่ะก็บอกเขาสิ น้องจะไปไหน
น้องจะไปเที่ยว
พูดดังๆเขาไม่ได้ยิน แหมไอ้เตี้ยไป ไปตะโกนเรียกยาย
ไม่เรียก แม่จะไปเที่ยวอ่ะ
ก็บอกยายแตงมาเฝ้าร้านสิ ไม่มีคนเฝ้าร้านก็ไปไม่ได้นะ
แล้วใครจะเฝ้าร้านอ่ะ อ๋อคิดออกแล้วหนูจะเฝ้าร้าน
เฝ้าร้านก็อยู่ ข้างในไป รอเย็นๆแดดร่มแล้วค่อยไป
ไม่เอาอ่ะ
งั้นก็ขี่จักรยานไปตามยายแตงที่บ้านยายแน่งไป
ไม่เอาอ่ะ
ไปขี่ไปตามที่บ้านยายแน่ง
ไม่ขี่อ่ะ
ไม่มีคนเฝ้าร้านอ่ะไปไม่ได้
ไปเลย จะไป แม่จะไป แม่จะ